สวัสดีครับคุณผู้ชมก็มีข่าวดีนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยรัฐบาลเขาได้ออกหลักเกณฑ์ สนับสนุนเงินช่วยเหลือสำหรับครอบครัวที่อุปถัมภ์ดูแลผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาทนะครับซึ่ง สามารถที่จะเริ่มยื่นเรื่องในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปเงินสนับสนุนช่วยเหลือครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุเนี่ยเขามีหลักเกณฑ์มีรายละเอียดอย่างไรเราลองมาดูกันนะครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลเขาได้ กำหนดหลักเกณฑ์สนับสนุนเงินช่วยเหลือ สำหรับครอบครัวที่อุปถัมภ์ดูแลเลี้ยงดูผู้สูงอายุนะครับในอัตราเดือนละ สามพัน บาทเริ่มยื่นเรื่องเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป กระทรวงการพัฒนาสังคมโดยกรมกิจการผู้สูงอายุเขาได้เผยถึงการดำเนินการเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่มีความต้องการอยู่กับครอบครัวชุมชนและสังคมภายใต้ระเบียบว่า ว่าด้วยการคุ้มครองผู้สูงอายุแบบครอบครัวอุปถัมภ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเขาจะสนับสนุนงบประมาณให้ลูกหลานที่ต้องลาออกมาดูแลเครือญาติหรือคนในชุมชนที่ดูแลผู้สูงอายุเปราะบางแล้วก็ไม่มีใครดูแลเนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในศูนย์พัฒนาการและสวัสดิการสังคมซึ่งโครงการดังกล่าวเนี่ยเขาจะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้นะครับคำว่าครอบครัวอุปถัมภ์นั้นเขาก็หมายความว่า บุคคลหรือครอบครัว ที่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีหรือผู้ว่าราชการจังหวัด ให้เป็นครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนและไม่มีผู้ดูแลหรือมีแต่ว่าไม่สามารถจะเลี้ยงดูได้ การคุ้มครองตามระเบียบนี้ผู้สูงอายุจะต้องยินยอมเป็นหนังสือตามแบบที่อธิบดีกำหนด กรณีผู้สูงอายุไม่สามารถให้การยินยอมได้ก็ให้นักสังคมสงเคราะห์เป็นผู้รวบรวมข้อเท็จจริงเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการขอคุ้มครองดูแลผู้สูงอายุ ให้ขอได้เพียงคราวละหนึ่งคนเท่านั้นนะครับหากจะรับมากกว่านั้นก็ให้ระบุเหตุผลความจำเป็นที่จะต้องรับผู้สูงอายุเอาไว้ใน ความคุ้มครองดูแลมากกว่าหนึ่งคน สำหรับวัตถุประสงค์สำหรับผู้ที่ประสงค์ จะขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ จะต้องมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์กรณีผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีซึ่งมีความพร้อมและศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุอาจจะได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการเป็นรายๆไปนะครับ และก็มีที่อยู่อาศัยที่เป็นหลักแหล่งอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันกับผู้สูงอายุ ได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวว่ามีความพร้อมในการคุ้มครองผู้สูงอายุ ไม่เป็นผู้ต้องหาว่ากระทำผิดอาญาและอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนหรืออยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลสำหรับคุณผู้ชมที่จะขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยท่านจะต้องยื่นความประสงค์ตามแบบที่อธิบดีกำหนดณสถานที่ดังต่อไปนี้เลยนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่จะอุปการะผู้สูงอายุและขอรับการสนับสนุนงบประมาณนะครับ ในกรุงเทพมหานครยื่นได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค หน่วยงานที่อธิบดีประกาศกำหนด ส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ในต่างจังหวัดสำนักงานพัฒนา ยื่นได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุที่อยู่ในจังหวัด และก็ย้ำนะครับว่ากรมกิจการผู้สูงอายุให้ความช่วยเหลือคุ้มครองและดูแลผู้สูงอายุให้กับครอบครัวอุปถัมภ์ครอบครัวละ สองพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อเดือน เว้นแต่มีเหตุจำเป็นและเหมาะสมอาจพิจารณาให้เงินช่วยเหลือได้ไม่เกินครอบครัวละ สามพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อเดือนซึ่งโครงการครอบครัวอุปถัมภ์จะเริ่มในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะขอรับเงินตรงนี้เอาไปช่วยในการดูแลผู้สูงอายุเดือนพฤษภาคมนี้นะครับให้ท่านติดต่อหน่วยงานต่างๆที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ